ผ่านมาเนี่ยแวะทานกาแฟผ่านมาเส้นนี้เมื่อไหร่ต้องโทรหาผมนะครับผม
ก็เสร็จแล้วเราไปร้านอาหาร
นี้ครับด้วยความยินดีครับทุกเรื่องครับผมนะครับเรื่องการดูแลอะไรต่างๆยอดได้เลยครับ
ใช่ครับ
หนูจะทำไงดูแล
จะดูคอยดูแลปู่ย่าตายายให้ดี
เป็นคนดีของสังคมอะไรก็
เป็นคนดีของสังคมครับ ที่มีในหลวงพระราชินีมาคอยดูแลครับ
แล้วต่อไปเราจะเป็นคนดีไหมฮะ
งั้นต่อไปก็
จะเป็นคนดี
จะเป็นคนดีครับ
ดีใจไหมที่บ้านได้บ้านหลังใหม่ดีใจไหม
ดีใจครับ
แล้วจะดูอ่าดูแลตาตากับยายยังไงบ้างครับ
ก็
ปู่ย่าเราจ้ะ
ปู่กับย่าอ่าดูแลยังไง
ไม่รู้เหมือนกันครับ
อ้าว
ที่ได้กล่าวไปนะคะ
ขอบีโอครับ
เดี๋ยวให้เราไปแวะเทศบาลเอไปไหนวะ